พาพาครูสร้างเองมาตลอด ยังทุกวันนี้ก็ยังไม่ล้าสมัย
เรียนท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐการหาชานะคะเอ่อเป็นตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะไม่มีวิทยาฐานะค่ะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็จะนำเสนอด้านที่หนึ่งก่อนนะคะ ด้านการจัดการเรียนรู้นะคะก็จะมีการ เอ่อนำศึกษาแล้วก็สร้างพัฒนาหลักสูตรของโรงเรียนนะคะแล้วก็มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้จัดทำแผนการศึกษาเอ่อการแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละปีนะคะ ค่ะก็สำหรับแผนก็จะทำของชั้นป สี่ ป สาม ถึงป หก ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมี เอ่อการสร้าง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยที่ยกตัวอย่างให้ดูก็จะเป็นของชั้นป สี่ นะคะ การจัดกิจกรรมโดยนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้นะคะก็จะมี การนำ แผนหรือว่า สื่อการเรียนการสอนจากในอินเทอร์เน็ตบ้างจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่มีการแชร์ไว้มาปรับประยุกต์เข้ากับแผนของตนเองนะคะ ซึ่งก็จะได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายของนักเรียน ที่มีความแตกต่างกันในแต่ละชั้นค่ะ ค่ะสำหรับสื่อนะคะ การสร้างสื่อและพัฒนาเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้นะคะก็จะมีการจัดการเรียนการสอนโดยการอาจจะใช้สื่อจากแหล่งต่างๆใช้สื่อใบงาน PowerPoint ในการจัดการเรียนการสอนหรือว่าการให้นักเรียนดูสื่อทาง YouTube แล้วก็มาช่วยกันวิเคราะห์ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะสำหรับการวัดประเมินผลก็จะใช้การวัดประเมินผลที่หลากหลายนะคะซึ่งผู้เรียนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างแล้วก็มีความถนัด ที่ไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็ โดยหลักๆก็จะใช้การสังเกตจาก จากการจัดทำแบบฝึกหัดหรือว่าให้นักเรียนฝึกความคิดเห็นหรือการกล้าแสดงออกผ่านการตอบคำถามการออกมาร่วมกิจกรรมหน้าชั้นเรียนขณะที่จัดทำการเรียนการสอนค่ะ สำหรับด้านการศึกษานะคะก็จะมีการ ประยุกต์ใช้นะคะ พัฒนานักเรียนด้านการปัญหาการอ่านออกเขียนได้ค่ะของชั้นนักเรียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ปีที่สามนะคะโดยใช้วิธีการ Active Learning นะคะ ค่ะสำหรับการจัดการการจัดบรรยากาศนะคะที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนนะคะ
ลงมา เอาคอมพิวเตอร์ลงมา
ก็จะ ก็จะมีการ สอนเรียนนะคะตามชั้นของนักเรียนนะคะจะเห็นว่าจะมีการสอนทั้งในห้องแล้วก็นอกห้องนะคะซึ่งก็เป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้นะคะซึ่งแต่ละแผนก็จะ ไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่การสอนภาษาไทยก็จะสอนใน